ป๊าป๊า
ครับ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ป๊าป๊า ไม่บอกเพราะว่า
ป๊าป๊าจะพาไปไหน
ป๊าป๊าไม่บอก เพราะว่ามีเด็กตื่นมาบอกป๊าป๊าเมื่อเช้าว่าอยากไปไหนก็ไม่รู้ ถามเองดีกว่า ว่าเด็กอยากไปไหน
ไม่เกิดจะไปไหน ไม่เกิดป๊าป๊าจะพาเราไปไหน อ้าว <laughs> ไปไหนดี ไม่เกิดให้ป๊าป๊าพาไปเที่ยวไหน ไปหาใครนะ ตุ่มเหรอ ตุ่มอยู่ที่ไหนลูก <laughs>
เออ
อืม
เออปุ้งปัง
เนโกะเราอยู่บ้านใครเนี่ย
อยู่บ้านไข่
หืม เรามาหาใคร ตอนที่บอกแม่กิ๊กก็มาหาใคร ตอนนี้เนโกะอยู่ไหนเนี่ย หืม เนโกะอยู่ไหนตอนเนี้ย
บอกป้าป้าเขาอยู่ไหน
เร็วบอกป๊ากันเร็วเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห มาถึงบ้านยายก็ซัดเลยนะครับ จริงๆมาถึงตั้งแต่บ่ายแล้ว แต่นอน ง่วง ก็เพิ่งตื่นมากินข้าว
ปัง
นั่งกินข้าวเท่จริง กินอะไรเนี่ย
เตี๋ยวปะ
กินเตี๋ย
ไม่เกิดกินอะไรหรอ
ว กินเตี๋ยวเหรอ โอเค
อืมเยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
หัวพอยัง
อืม
อ้าว
ไม่ได้ไม่ช่วยใคร
เนี่ยอ้าว ตามไปช่วยดี ก็มันเรื่องแค่นี้
บอกให้ยืนตั้งก็แรกแล้วก็ใครตายกูไม่ไปให้ใครนะเผาก็ไม่ไป
ตามมาช่วยอีกไม่ได้หลับกลางวัน ช่วยดีนะ เออตามเขา
กลับมาแล้วมันไม่ค่อยดี
เออ คนไม่เคยมีคนนะเอานะ
เลยขึ้น
เออ เอาเอาเออเออ
แล้วของอยู่ตรงนั้นเลย
ควง
ไปดูปลาปะล่ะ
เย็นแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้พาเนโกะมา อะไรไม่รู้ สวนชื่อว่าที่นี่ลพบุรีสักอย่าง ใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่ ที่นี่ลพบุรีค่ะ
เออ ที่นี่ลพบุรีอะไรไม่รู้ ก็มีที่เล่น เนโกะทำอะไรอะ รถเหรอ ไปเร็วไปเดินเล่น ไปเดินเล่นกับแม่ไป
กุญแจรถใครอ่ะ อ้าว
อ่ะไป
มานี่ มานี่แล้ว
โอเคอ่ะไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนอ่ะไปไปเล่น เดี๋ยวเขาไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะครับ ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว
เออ
อ่ะลงมาเร็ว ลงมาเร็ว เออ ลงมาเลย ลงมาเลย
ขาดีดี
เออ มา เยี่ยม
อืมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกลูกเปื้อนนิดเดียวเดี๋ยวไปเช็ดนะ อืมเดี๋ยวเราก็ไปเช็ดได้ลูกไม่เป็นไร ไปลูกไป ไปดิไป ไปเลย มาแล้วถึงป๊าป๊าแล้ว
เย้
โอ้โหเก่งนี่หว่า
ให้ปีนี้ให้ปีให้ปีนเอง
เก่งนี่หว่า อุ้ย
จิกจับไปคอยจับเลยเดี๋ยวร่วง
เกาะได้ไหมนี่ก็เกาะเก่งจัง นั่งเลยเหรอ นั่งอย่างนี้เหรอมาแม่จ๋าว่านั่งอันสูงเลยนะ นั่นแน่กลัวไหม อันแน่ ทำไมเท่จังวะ ทำไมเท่จัง ดู นี่เกิดทำอะไร
ความบันเลน
โอ้ย มาแม่อุ้มให้ตรงนู้นไหม แม่อุ้มให้ดูมา จะได้ไรเดอร์ได้
เล่นเหนื่อยครับพามาให้อาหารปลาคาร์ฟที่แบบแม่งโคตรเยอะ
เก่
เนโกะ
งโอ้โหเก่งมาก
เนโกะเนโกะ
ตบมือหน่อย
เนโกะทำอะไรอ่ะเนโกะ เนโกะกับแม่กับป้ากุ๊กทำอะไร ให้อะไร
อะไร
ให้อาหารปลาเปล่า
ตาป่ะ
ปลาอะไร ปลาตากลมอ๋อโอเค จัดไปครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะ
โอ้ โอ้ย ไกลๆกว้างไปกว้างกว้างไปอย่างนี้วู้ ว้ายเปียกหมดแล้ว
สภาพนะครับ ดูสภาพนะครับเปียกกันทุกคน
นอน
ให้นอนได้ด้วย เอาปิดดิ
ดึกแล้วนะครับ กลับมาจากอะไรนะ
สวน
สวนอะไรนะ
สวนสาธารณะอะไรไม่รู้ที่นี่ลพบุรี
ที่นี่ลพบุรี ก็จะเป็นเวลากลางคืนแล้วก็จะนอนแล้ว
ดูหนอน
ชวด ชวดทำอะไร
ทำหนอน
โอ้ย
โอ้ป้าซูมอยู่นี่หว่า
ชม ชมพู โอ้ แมวแมวให้แมวนอน
ไหนนายโกดูแมวโชว์แมวหน่อยสิ โอเค ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นอนกับแมวไหนให้ป้าดูหน่อยแมวชื่ออะไร
นึกว่าทวดกินอะไรอยู่ในปาก
มา บอกให้ช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปตามหมากให้ช่วยกินหน่อยนะ ได้ป่ะ นะ
ก็เนี่ยอีกแล้ว อ้าวป๊าป๊ามา
วันที่สองนะครับ หลับไปแล้ว แล้วก็ตื่น ตื่นเช้ามาของบ้านยายครับ เอ่อ มีดอกไม้อะไรให้เก็บ แล้วก็มีอะไร ไก่ ไหนชี้ดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไก่อยู่ในนี้ครับ กุ๊ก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  นี่ก็ มีไก่ให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็ มานอนบ้านยายสองวันเสาร์อาทิตย์ ตื่นเช้ามาก็กินข้าวดูไก่ทำนู่นทำนี่นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวบ่ายๆก็กลับแล้ว ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูวันนี้ทำอะไรบ้าง
อ้าวกินไม่ได้
กินต้นไม้ไม่ได้ดิ ยายทำตาบแล้วก็ข้าวก็ในกบก็กินเอง อืม
โอ้
เยี่ยม เก่งมาก
หิวแล้วลูก
หิวใช่ไหมมัมมัมใช่ไหม อ่ะกินให้ป้าดูหน่อย กินมือเลยเว้ย กลับแล้วครับ กลับแล้ว กลับแล้ว
นี่นี่
อ่า ยายมาส่งแล้วจ้า
ยายาอยู่ในนี้ ยาในรองเท้า
กลับแล้วจ้า
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กิ๊กกับกับป้าป่าไปทำงานหนูก็อยู่กับอากงนะคะ
ค่ะ
นะจ๊ะ
อ้า
เอาโอ้
ว
โห
งั้นบ๊ายบายยายก่อนเร็ว
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
กลับแล้ว
บาย
บ๊ายบายค่ะ กลับแล้วค่ะ
จุ๊บอ๋ออยู่จะงกบ๊ายบายอยู่นั่น บ๊ายบายนะลูกนะลูกไปลูกนะ
อ่าฮะ โอเคครับบ๊ายบายแล้วครับ
จ้า บ๊ายบายนะบ๊ายบายยัง บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จ้า
ไปลูกไป
ขับรถแล้วครับ ขับรถ
อืมเดี๋ยวเจอกันนะ
ผ่านไหมนะลูกนะ
กลับแล้วครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบครอบครัวเรา ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เนโกะมาหันมาก่อน อาจจะมืดๆนะครับวันนี้ลาไปแบบมืดๆเนโกะ ลาเร็ว
ไม่ก็บ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยจ้า